อันดับแรกเรามาดูกันที่เกณฑ์การตัดสินและการแจกจ่ายสิ่งของรางวัลกันดีกว่าค่ะ เราสามารถเช็คได้จากหน้าแรกเลยนะคะว่ามันมีรายละเอียดอะไรบ้าง ซึ่งค่อยๆอ่านนะคะ เพราะมันมีเยอะ แล้วก็เรามาดูกันที่ภาพรวมของเกมกันดีกว่า จะมี 3 ส่วนก็คือแหล่งวัตถุดิบ ซึ่งเป็นแหล่งที่เราจะเก็บได้ทั้งวุ้นมะพร้าว ขวด แล้วก็น้ำผลไม้เพื่อประกอบเป็นโมกุโมกุ ซึ่งเมื่อเราหมดพลังแล้วเนี่ย เราสามารถไปหาไอเทมพิเศษมาช่วยเล่นเกมจากส่วนของมินิเกม แล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็จะต้องเอาส่วนผสมที่เราเก็บได้จากแหล่งวัตถุดิบทั้งหมดมาเข้าสู่โรงผสมโมกุ เพื่อผลิตเป็นขวดโมกุโมกุออกมาแต่ละรสชาติค่ะ เรามาเข้าไปดูกันที่แหล่งวัตถุดิบกันดีกว่านะคะ แหล่งวัตถุดิบเนี่ยมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 stage ซึ่งในแต่ละ stage ในแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีตัวล็อกเนี่ยต่างกันออกไป อย่างเช่นด่าน 2 เนี่ยก็จะต้องให้คุณปลดล็อกเพื่อน 5 คนถึงจะเข้าได้ ด่าน 3 ก็ต้องปลดล็อกเพื่อน 15 คนถึงจะเข้าได้ สุดท้ายด่าน 4 ก็ต้องให้มี friend นะคะ invite friend สักประมาณ 30 คนถึงจะเข้าได้ ลองเข้าไปเล่นกันที่ด่านแรกกันดีกว่าค่ะ ในเกมเนี่ยก็จะมีแบบตัวโมกุวิ่งไปวิ่งไปกระโดดกระโดดได้กระโดดเพื่อข้ามสิ่งกีดขวางแล้วก็ลอดนะคะ อย่างนี้ก็จะแบบลอดสิ่งกีดขวาง เพื่อแบบ จะได้เก็บไอเทม ซึ่งในด่านเนี้ยก็จะมีแค่วุ้นมะพร้าว อย่างตอนเนี้ยก็เก็บวุ้นมะพร้าวได้ 1 อันแล้ว แล้วก็จะมีขวดนะคะ ในด่านนี้จะมีขวดกับวุ้นมะพร้าว ซึ่งจากด้านบนนะคะ ทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีแบบพลังให้เราดูว่าพลังเราลดไปเท่าไหร่แล้ว เรามีข้างใต้พลังงานที่ลดไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีตัวไอเทมว่าเรามีไอเทมช่วยอะไรได้บ้าง อย่างนี้เราก็ต้องแบบถ้ามี ตัววางกั้นอยู่เนี่ยเราก็ต้องกระโดดข้าม ส่วนถ้าแบบ มีตัวที่เป็นเสาอยู่เนี่ยเราก็ต้องลอดนะคะ เราก็จะแบบใช้กับตัวอักษรขึ้นลงตัวลูกศรนะคะ พอตอนหมดพลังมันก็จะเขียนว่า energy เราเนี่ยใกล้หมดแล้ว ต่อจากแหล่งวัตถุดิบเมื่อพลังหมดแล้วเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปสู่ที่มินิเกมเพื่อหาไอเทมพิเศษ ซึ่งก็มี 3 ด่านก็คือ Puzzle Highway Coconut Tarzan แล้วก็ Fruity Buckets นะคะ ไปดูกันที่อันแรกก็คือ Puzzle Highway กันดีกว่า ในส่วนของเกมนี้เนี่ยหน้าแรกมันก็จะมีวิธีการเล่นว่ามันจะเป็นยังไง ในส่วนเกมนี้มันจะเป็นเกมที่ ให้ไอเทม เกมเนี่ยก็คือจะเป็นเกมเนี่ย ต่อท่อจากตัวโมกุฝั่งหนึ่งไปยังทางออก เพื่อให้ตัวโมกุเนี่ยสามารถวิ่งไปที่ทางออกได้ ซึ่งก็จะมีแบบยากบ้างง่ายบ้างนะคะ ก็ต้องลองดูว่าเราแบบถนัดอันไหน แล้วส่วนทางด้านขวามือเนี่ยมันก็จะมีเวลาที่ลดลงว่าเรามีเวลาเหลืออยู่เท่าไหร่ แล้วก็ต้องรีบเร่ง ทำให้มันเป็นไปได้ อย่างนี้แบบก็พยายามหาทางออก สุดท้ายหาได้โมกุก็จะวิ่งไปที่อีกฝั่งหนึ่งประมาณนี้ ก็เล่นจนกว่าเวลาจะหมดนะคะ ตอนนี้ก็แดงแล้วใกล้จะหมดแล้ว เรามาดูกันดีกว่า พอหมดเนี่ยมันก็จะมีเขียนว่าสกอร์เราได้เท่าไหร่ แล้วในแต่ละ ส่วนของสกอร์เนี่ยเราจะได้รับไอเทมอะไรบ้าง ก็จะมีไอเทมหลาย ๆ อย่าง เรามาดูมินิเกมที่ 2 ก็ได้แก่โคโคนัททาซาน ในหน้าแรกก็จะมีวิธีการเล่นเหมือนเดิม แล้วก็อ่านสักนิด แล้วก็ค่อยไปต่อนะคะ สำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเก็บปีนต้นมะพร้าวเพื่อเก็บ ส่วนของผลไม้ ซึ่งเป็นรสชาติของโมกุโมกุ ซึ่งมีอยู่ตอนนี้ก็ได้แก่รสส้ม รสสตรอเบอรี่เบอรี่ แล้วก็รสลิ้นจี่นะคะ เก็บได้ก็จะมีแบบขึ้นคะแนนให้เราว่าเก็บได้เท่าไหร่จากสกอร์ด้านบนขวา แล้วก็ต้องคอยหลบลูกมะพร้าวที่ตกมาจากข้างบน ซึ่งแบบพอเราโดนเยอะๆเนี่ยมันก็จะทำให้พลังเราหมดแล้วก็ร่วงลงไปได้ มาดูกันที่สกอร์ดีกว่าเราได้ 10 ซึ่งยังไม่เข้าอันนี้เราก็จะไม่ได้รับไอเทมนะคะ แล้วก็จะมีด่านสุดท้ายของมินิเกมก็คือ Fruity Basket หน้าแรกก็จะมีคำอธิบายเหมือนเดิมว่าเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นคอยๆเก็บผลไม้นะคะ ที่เป็นรสชาติของโมกุโมกุเท่านั้นที่ร่วงลงมา สังเกตได้จากแบบ รสชาติของผลไม้นั้นมันจะมีตัวเป็นสีเหลือง ขอบๆไอ้พวกกล้วยหรือทุเรียนเนี่ย หรือเงาะเราก็จะไม่สามารถเก็บได้เพราะว่าโมกุโมกุไม่มีรสนี้นะคะ แล้วก็เก็บเรื่อยๆค่อยๆสะสมคะแนนไป มีสกอร์ขึ้น ในแต่ละเกมก็จะมียากง่ายแตกต่างกันบ้างนะคะ ก็ต้องค่อยๆฝึกไป ก็พอสุดท้ายเนี่ยเราได้เนี่ยมันก็จะขึ้นว่าเราได้ทั้งหมด 17 สกอร์นะ อยู่ในช่วงระหว่างคะแนนนี้เราก็จะได้ตัวช่วยเป็นไอเทมอันนี้ สุดท้ายเนี่ยพอเราผลิตได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องมาผลิต เป็นโมกุ ซึ่งอันเนี้ยมันก็ต้องมีจำนวนปลดล็อกเพื่อนเราเหมือนกันว่า เราต้องใช้คนเท่าไหร่ถึงจะแบบผลิตน้ำได้ แล้วก็เรามาดูกันที่ส่วนถัดไปนะคะ ก็คือด้านข้างก็จะมีขึ้นว่าเราเก็บได้เท่าไหร่แล้ว หรือถ้าแบบ ตอนนี้นะคะเป็นส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญเลยก็คือกรอกรหัสใต้ฝา ซึ่งจะมีเป็นรหัส 9 หลัก ซึ่งสามารถ พอคุณเอามากรอกเนี่ย คุณก็จะได้รับไอเทม สุดพิเศษ ซึ่งเป็นไอเทมที่ช่วย สำหรับเล่นเกมนี้ ซึ่งในเกมนี้ก็จะบอกส่วนของ Top 20 ที่มีอยู่ว่ามีคนเล่นอยู่เท่าไหร่แล้ว คะแนนตอนนี้ประมาณเท่าไหร่แล้ว และในส่วนของกระเป๋าเนี่ยก็จะบอกว่าเรามีส่วนช่วยอะไรบ้าง เพิ่มขนาดกระเป๋าเนี่ยต้องมีเพื่อนกี่คนถึงจะเพิ่มได้ แล้วก็มีช่องสะสมวัตถุดิบว่าเรามีเท่าไหร่ เราสามารถจะแชร์แล้วก็อินไว้เพื่อนได้ด้วย นะคะ